Leviathan หนังเปิดเรื่องด้วยโคยา ชายกลางคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลในประเทศรัสเซีย เขามีชีวิตที่ธรรมดา แต่ทว่าพบกับความยากลำบาก หลังจากที่ได้รับการแสดงความเห็นที่ไม่ดีจากเจ้าหน้าที่ในเมืองเล็กๆ ที่ไม่ยอมให้ครอบครองที่ดินที่เขามี โคยาพยายามรักษาที่ดินที่ตกทอดจากพ่อแม่ของเขา ให้ได้เพราะมันเป็นสมบัติที่สำคัญของครอบครัวและชีวิตของเขา แต่ในที่สุดเขาก็ต้องเผชิญกับการคุกคามจากนายกเทศมนตรีของเมือง ที่พยายามยึดที่ดินของเขาเพื่อสร้างผลประโยชน์ส่วนตัว เมื่อโคยาไม่สามารถจัดการปัญหาด้วยตัวเองได้ เขาจึงขอความช่วยเหลือจากมิทรีทนายจากมอสโก เพื่อช่วยจัดการปัญหานี้ มิทรีเดินทางมาที่เมืองเพื่อช่วยโคยา แต่ภายหลังพบว่าเรื่องนี้มีความซับซ้อนและเกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจในเมืองมากเกินไป มิทรีเริ่มตั้งคำถามกับความยุติธรรมในสังคม และการที่เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของตนเอง นายกเทศมนตรีวิกตอร์พยายามกดดันโคยาให้ยอมแพ้และย้ายออกจากที่ดินของเขา โดยการข่มขู่และใช้ตำแหน่งของเขาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง ความขัดแย้งระหว่างโคยาและนายกเทศมนตรีกลายเป็นเรื่องของอำนาจและการหาผลประโยชน์ทางการเมือง เมื่อโคยาพยายามต่อต้าน เขาก็ได้รับการตอบกลับ โดยการใช้อำนาจของรัฐที่กระทำไม่เป็นธรรม หนังไม่ได้เน้นแค่เรื่องการต่อสู้ทางกฎหมายเท่านั้น แต่ยังเจาะลึกถึงชีวิตส่วนตัวของตัวละคร โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างโคยากับลินยาภรรยาของเขาและมิทรีทนายจากมอสโกที่มีความสัมพันธ์ลึกลับกับลิยา ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความไม่ซื่อสัตย์และความตึงเครียดนี้ทำให้ทั้งสามคนต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วง ทั้งในเรื่องส่วนตัวและทางกฎหมาย หนังเริ่มเปิดเผยถึงความทุจริตที่เกิดขึ้นในระบบการปกครองท้องถิ่น โดยโคยาและมิทรีพบกับหลักฐานที่บ่งชี้ว่า นายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่น มีการคอร์รัปชันและใช้ตำแหน่งของตนเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว ในขณะที่โคยาต่อสู้เพื่อที่ดินและชีวิตของเขา เขาต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า ระบบการเมืองในเมืองนั้นไม่ยุติธรรมและเต็มไปด้วยการใช้ประโยชน์จากคนยากจน ความขัดแย้งไปถึงจุดที่ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ เมื่อมิทรีที่เคยเป็นทหารของโคยาหันไปเข้าร่วมกับวิกตอร์และพยายามหาทางยุติเรื่องทั้งหมด แต่การตัดสินใจนี้ทำให้เกิดการแตกแยกและนำไปสู่ความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงในชีวิตของทุกคน ทั้งในทางส่วนตัวและทางกฎหมาย ในที่สุดโคยาได้พบกับการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เมื่อเขาต้องยอมแพ้และสูญเสียที่ดินของเขาให้กับนายกเทศมนตรี ความยุติธรรมไม่เคยได้รับการตอบแทน และโคยาก็ต้องเผชิญกับผลของการต่อสู้ที่ไร้ค่า เขาสูญเสียทุกสิ่งที่เขารักรวมถึงความสัมพันธ์ที่เขามีกับครอบครัวและเพื่อนฝูง หนังจบลงด้วยการที่โคย่ารู้สึกท้อแท้และเสียใจจากการต่อสู้ที่ไม่เคยได้ผล และการสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้ เขามองดูทะเลและรู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรจะทำอีกแล้ว เขาเผชิญกับโลกที่ไม่ยุติธรรมและไม่สามารถหาทางออกจากระบบที่มันขัดแย้ง